สวัสดีครับ มหาเทพมีทีเด็ดมาวิเคราะห์ทัศนฟุตบอลประจำวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างคู่นิวคาสเซิลพบกับลีดยูไนเต็ด เจ้าบ้านสาลิกาดงนิวคาสเซิลยังตามหาฟอร์มเก่งไม่เจอ ลงเล่นยังไม่ชนะใครในลีก และเสียสองประตูเป็นอย่างต่ำมาตลอดถึงแม้ว่าจะทำสกอร์ได้แต่แนวรับก็ยังคงเป็นปัญหาแบบนี้โอกาสชนะใครค่อนข้างที่จะยากพอสมควร และที่เจอกันสองเกมก่อนหน้านี้ก็เป็นลีดยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ทั้งเหย้าและเยือน แม้ว่าฟอร์มการเล่นอาจจะไม่แตกต่างอะไรกันมาก แต่สไตล์การเล่นของยุงทองเหนือชั้นกว่าในเรื่องของความคมและบอลโต้กลับซึ่งค่อนข้างแน่นอนกว่าพอสมควร โดยเฉพาะกองหน้าที่มีแพทริกแบมฟอร์ดเตรียมลั่นสกอร์รออยู่สอดคล้องกับฝั่งทางนิวคาสเซิลที่ผลงาน สี่ เกมหลังสุดในลีกแพ้ไปถึง สาม นัดเสมอ หนึ่ง และโดนทะลวงแนวรับยับเยินร่วม สิบสอง ประตู คงจะต้านลีดได้ยากยิ่งเป็นทีมระดับกลางๆแล้วลีดจะบุกมาจัดหนักจัดเต็มบทปาดหน้าชิวชัยไปได้อย่างไม่ยากเย็นเกมนี้ขอมองไปที่ฝั่งต่อรอรับทรัพย์ฟันธงลีดดูจี๊ดกว่า มาดูคู่ที่สองลีกเกาโซเซเรียอาอิตาลีระหว่างคู่ซัสซาโลพบกับโตริโนเกมนี้เจ้าบ้านซัสซาโลถึงแม้เกมล่าสุดพวกเขาจะปาชัยต่อโรม่าแต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดเพราะหมาป่ากรุงโรมนั้นแข็งแกร่งมากโดยเฉพาะการเล่นในถิ่นของพวกเขาแต่แมตช์นี้ซัสซาโลได้กลับมาเล่นในถิ่นเชื่อว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนยิ่งยิ่งตอนนี้ได้ตัวโดมิเนโก บาวดี้ปีกตัวเก่งดีกรีแชมป์ยูโรกับทีมชาติอิตาลีกลับมาลากเลื้อยอีกครั้งทำให้แนวรุกของพวกเขาดูเหี้ยมโหดขึ้นอย่างมากผู้มาเยือนอย่างโตริโนเกมนี้พวกเขาจะไม่มีเบลติกองหน้าฝีเท้าฉกาจอยู่ในทีมเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บส่งผลทำให้ความเฉียบคมลดลงไปเยอะเลยทีเดียวถึงแม้เกมนัดล่าสุดของพวกเขาจะเชือดน้องใหม่อย่างซาแลนิตาน่าไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์เรียกความมั่นใจกลับมาได้มากโขเลยทีเดียวจากก่อนหน้านี้แพ้ไปถึงสองนัดติดมองดูแล้วคู่นี้เป็นบอลสามหน้าโอกาสออกชนะเสมอแพ้นั้นดูใกล้เคียงกันเลทเปิดเจ้าบ้านเป็นต่อครึ่งลูกเกมนี้เลือกเชียร์โตริโนลุ้นได้ทั้งสองมุมจะดูได้เปรียบกว่ามีสิทธิ์เสมอฟันธงโตริโนโก้จริงๆขอบคุณที่ติดตามรับชมทัศนะมหาเทพอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และท่านใดต้องการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสาระสำคัญกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับขอบคุณครับ